โอเคพี่ซีดเบรกเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Dungeon Born เกมใหม่นะซึ่งก็มันก็เป็นเกมฟรีแล้วนะทุกคนที่มันก็แนวๆเหมือน Dark and Darker ก็คือลงไปฆ่า monster แล้วก็ถ้าเจอผู้เล่นด้วยกันก็สังหารแล้วก็เอาทรัพยากรกลับมาหลังจากนั้นก็หนีเอาชีวิตรอดไปให้ได้ ซึ่งเกมนี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปตายในดันของเราทุกอย่างก็จะตกหมดเลยนะอารมณ์คล้ายๆเกม Dark and Darker นั่นแหละแต่ว่าทำมาค่อนข้างดีกว่าก็เราจะต้องเลือกอาชีพมาตั้งแต่ต้นเลยผมทำการเลือกเป็นอาชีพคิริโตะเห็นมันถือดาบคู่นะส่วนพี่พีเลือกเป็นจอมเวทและเบเกตก็เลือกเป็นฮิวดูในชื่อแต่ละคนพีพีอสุนะบูมคิริโตะแล้วแกนดับมึงทำไมถึงเป็นแกนดับวะเบเกตเล่นเป็นฮิวนะทุกคนผมเล่นเป็นดาบพี่พีเล่นเป็นเวทแม่งปาร์ตี้เราโคตรสมบูรณ์แบบเลยขาดแท้งอ่ะไม่เป็นไรหรอก
เราไม่มีแทง
อ้าวเดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่ปัดป้องเอง
เดี๋ยวผมใส่โล่อมตะ3 วิ
เอ้ย
วิ่งเข้าไปฟันเลย
ไอ้วางแผนแต่ตรงนี้เลยกูว่าแม่งล่มสลายหมดเลยพวกวางแผนตอนนี้
5 minutes later.
ไม่ เพลงดาบพิฆาตมาร
เออถ้ากูเป็นอันตรายว่ากูยิงใส่พวกมึงอาจจะตายได้กูยิงไม่ได้
แล้วจะยิงทำไมล่ะ ว้าย
โอ้ยโชคดีกดโล่กันทัน
รูดเลย
ดูนี่มีอะไรให้รูทบ้างอะ
มี iron dagger มันโยนได้ไหมพี่บูมลองดิปกติมันโยนไม่ได้
ไอ้เนี่ยมันมี iron dagger อยู่ในตัวพี่อะเฮ้ยกดใช้ skill ว้ายกูเวทมนต์กูเวทมา
ก็โยนได้ แต่ก่อนทำไม่ได้
ดูเวทมนต์ว้ายโอ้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 ยเอาดาบหมดเลย
ใช่มันโยนแล้วโยนเลย
เฮ้ยเวยวิน
อิน
เวยวิน โอ้ยแม่งโหดว่ะตัวกูอะดิเพสเบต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 
โอ้ยดาบหมุน ดาบมันหมุนเพื่อนได้ระวัง
แค่เล่นเกมนี้ก็มันแล้วเดี๋ยว นั่นผู้เล่นหรือ NPC
ถ้าเป็นคำถามนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้เล่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้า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 
ไม่ผู้เล่นหรือเปล่าไม่น่าใช่นี่น่า NPC เดินอย่างนี้น่า
ไม่น่าใช่
NPC ช้าเกิน
เอาดิ
โหยิงที่ 70เลย
กูเมียซึนะไอ้เหี้ยหลอมเกราะเล
โดน
ยไอ้เวยวิน
ก็อย่าเข้าใกล้คนนะดาบหมุนโดน damage
โอ้ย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 โยนนี่จะตายแล้วไอ้กดห้า
เป็นบล็อก ใส่ 3 วินาทีอมตะ
กดห้าเพื่อกิน potion
3 วินาทีอมตะไปแล้ว
ช่วยตีหลังมันดิ
เฮ้ยบุ้มถอยไปมันอันตราย
ถอยแล้ว โอ้ยกิน damage อ่ะ
200อ่ะ
เป็นกูบอกว่า 2,000 แล้วเยอะกูไหม
เฮ้ย dagger เอาไปเลยพี่บุ้ม
ว่าแต่เราจะออกจากที่นี่ยังไง
เราต้องหา portal warp ฟ้าเหมือน dagger
ไอ้เราไม่ใช้ดาบคู่ไม่ได้ว่าไหนละคิริโตะ
มัน ต้องเป็น one hand sword นะมัน two hand พี่ต้องหา one hand sword สองอัน
เปรตเอ้ย และทำไมไอแอมกรูดนี่มันอาจจะแพ้ไฟนะพี่
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยตะโกนอย่างดังเลย ไอ้เกลือ
ข้างหลังวับเปิดข้างหลังวับเปิดวับเปิด
กูแม่งกินข้าวเหนียวอยู่เฮียเมื่อกี้
วับออกวับออก
ไอ้วับออกเล
นี่
กูได้เบสซิ่งอ่ะแป๊บนึง
ย
นี่ตรงนี้ตรงนี้วับวับออกอยู่นี่ข้างหลังนี่
นะ
ไปเถอะ
อันนั้นเป็นสิ่ง
วับออกกันดีกว่าพวกเรา
ถ้ามันหลักการเดียวกันคือออกได้แค่คนเดียวต่อหนึ่งวับ
ถ้าหลักการเดียวกันด้วยจะออกได้ทีละคนไปซึ่งกูกดก่อนคิริโตะพูดนี้ไกปู
อ้าว
อ้าวเราลงไปได้ไหม
ไปไม่ได้
อ้าวไม่ได้ไปหาอีกไปหากันเฮ้ยมีเสียงตีนอยู่ขวามือด้วยพี่
อ้าวออกเลยสเปกเตอร์หมด
มึงชนะแล้วเหรอ
ใช่กูไปละ
ใช่ใช่เราต้องไปหาออกเหมือนกันพี่คนละอัน
พี่ด้านหลังมึงเห็นเปล่า เฮ้ยคนดิ
เจ็ด
เขามีเขา
คน ด้านหลังหลังมึงหลังหันหลังไปเห็นเปล่า
ออกมาจะออกมาจะออกมาจะออกตรงนั้นน่ะมันจะออกเห็นไหม
พี่ชาร์จไฟยิงไปหามัน
นี่ไงเป้า
เฮ้ย
เราลองรีบออกแล้วบัตรมูลแล้วพี่
เว้ย
โดนไปเลย
เฮ้ยชาร์จเพื่อขังข่าว ไปแล้ว
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวผมตี
อาซึนะต้องไปคู่กับคิริโตะก่อนเฮ้ยพระเอกนางเอกหนีก่อนเลย พวกมึงหลีกไปเฮ้ยมาอยู่ซื่อนี่มาโอ้ยเป็นไง Stone Curse Stone Curse Stone Curse อ้าวเจอแล้วอาชีพที่เก่งที่สุดไอ้เหี้ย โอ้ย ไอ้นี่ Vanish เลยเป็นไง
เฮ้ยเฮ้ย
ผม
แม่อยู่โผล่ตรงหน้ากูหน้าพวกเขาไอ้เหี้ย
กู Vanish Vanish ไอ้เหี้ย
โอ้ยเจ็บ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 
แม่งผีที่ดูยากที่ผายดูนี่ drop อะไรบ้าง
เฮ้ยสีเขียวน่าของดีอยู่
เฮ้ย ผี drop หน้าไม้ไอ้เหี้ย
ใช้ได้อยู่โลกอะ
อ้าว
อ้าวโลกมาแล้วใช่
สายมึงเหรอ
ใช่ใช่โลกใช้ได้
โอ้ย dagger เขียว
โอ้ย
ไอ้นี่
ไปด้วย
มีโบอยู่ในกล่องนี้
โอ้ยจะตายเหี้ยเกือบ
นี่ไง แทงหลังสองทีตายเลย
เอ้ย
ไปดูตรงนี้ไหม
ไปดิ
ไปเนี่ยเกาะเหล็กกุมอะไรตีหลัง
เฮ้ย คนมันอะไปกินคนมันอะ
ไหน คนเอ๊ะถ้ามันเดินข้างคน
นี่ไงยิงเลยคนพี่
ไอ้กูรอมันถ้ามันไกลไปมันไกลไป
ลุย
เดี๋ยว
มี
กูจะเข้าไปแทงหลังมัน
มอนให้
กูรอที่เผลอกูรอที่เผลอ
มีมอนนะมีมอนให้มันเข้ามา
มึงตามมา
ตามอยู่
ไปเหี้ยลอก
เฮ้ยบูมันเจ็บหมดเลยกูยิงโดนทุกตัวเลย
นี่
ระเบิดควัน
กูไม่ใช่สายแทงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมันเห็นจางๆเหรอว่ากูนึกว่าแม่งไม่เห็นไอ้เหี้ย
มันเห็น
นี่ไงเจ็บอยู่
นี่ไงยิงเข้าหน้าเลย
เฮ้ยมัน
300 300
มอนนี่อยู่มันโดนมอนนี่อยู่ เอ้ยมันเกือบตายมันเกือบตาย
มันเจ็บหนักมันเจ็บหนักมันเจ็บหนัก
โอ้ยเข้ามากับผมดิ
เข้าไปแล้ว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 
นักเวทจะตายแล้วนักเวทมันจะตายแล้ว
นี่ไงแทงหลังเลย
นับ
แท
ดักไนเอ็ดเดนไนเดนไนเดนไนระวังเดนไน
ง โอ้ยจะตาย
เดนไนเดนไนเดนไนระวัง ผมมีท่าตะโกนแล้ว damage แรง
นี่ไง300 เอ้ยมัน
เข้า
เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก
เดี๋ยวกูขอใช้ยามัน
โดนกู
ตายเรียบร้อย
สวย
ฆ่าไปดิ
ตายเลย
เฮ้ยปาร์ตี้แหละเอ้ยไอ้เฮียดูมันหนีไปแล้ว
เฮ้ยเยอะไอ้ของชุดฟ้าชุดฟ้า
มันหนีขึ้นไปแล้วเมื่อกี้ไอ้เฮียนั่นน่ะเพนไปแล้ว
เฮ้ย
พวกเราไหม
เสียงโลกเสียงโลกอันเนี้ยเสียงโลกตีแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะเนี่ยประตูนี้เลย
นี่ประตูนี้ประตูนี้
กูไล่รอกูไล่รอกูไล่รอ
มึงปล่อยนะเดี๋ยวกูจะหายตัว
เปิด ไปยิงเลย
นี่ไงเต็มหน้าเลย 300
ทำให้ตายทำให้ตาย
นี่แทงหลังเลยแทงหลังเลยดูดิโลกมีของกูแน่
ของมันเอาไปขาย
เฮ้ยมันเว้ย <laughs> กูว่า part two ไม่ต้องมาแล้วล่ะโอ้ของฟูอย่างงี้
ก็บินนักเวท
ของฟูนี้โคตรอยากกลับบ้านเลยว่ะ
ต้องหา warp อะมันมีแล้วล่ะตอนนี้ warp
5 minutes later.
โอ้
เรียบร้อยผีตาย
อุ้ยไอ้แหวนเวทไอ้เหี้ย
เฮ้ยเว้ย
โอ้ thank you
โคตรโหดเลยอะ elemental ด้วยอะเฮ้ยประตูเปิดแล้วว่ะ
โอเคเราลองรีบหาทางออกแล้ว
นี่ทางออกอยู่ตรงนี้อันนึง
มันใกล้แล้วพี่ไปเลยพี่ไปเลยคนแรกไปก่อนเลยตากล้องไปก่อนเลย
โอเคเดี๋ยวกูไปก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวเวลาหา warp ออกกันแล้วพี่
ปะ
กูจะได้ขายของทุกอย่างให้เสร็จไอ้เหี้ยเรามีเวลา2 นาทีในการหานะสู้ๆกูไปละเฮ้ยเหี้ยรอดกันหมดว่ะพวกเราเหี้ย กูไปดูไปเก็บแป๊บ
แม่งของกูฟูจัดเลยอ่ะ
กูโคตรฟูเหี้ยต้อง
กูอ้วนมากเลยของฟ้าแบบนี้
เราได้ไปเลยถ้าตายตอนนี้โคตรเสียใจเลยไอ้เหี้ยแม่งอย่างเสียใจอ่ะ
แม่งกูอ้วนฉุเลยไอ้เหี้ย
โอ้ตอนนี้มึงเป็นนักดาบอันดับ4แล้วไปเกต เฮ้ยเกมแม่งมันน่ะอ้าวกูว่าแม่งมีเป็น part ชัวร์เลยเหี้ยอดใจไม่ไหวหรอกแนวนี้
แล้วก็ไปตกให้หมด
ไหนดูนี่เราขายของแล้วล่ะ
merchant ขายได้
ขา ยเลยหูขายได้2,000เลยเฮียพวกทองอ่ะขายของเสร็จแล้วก็ลุยกันต่อพวกพี่กำลังมัน เราต้องให้พี่พีของเก่งๆที่สุดอ่ะเป็นตัวแบบตูมเดียวแล้วแบบอีกฝั่งหนึ่งหงายหลังอ่ะ
หาของอินให้พี่พีเยอะ
เพราะถ้าเวทไม่เจ็บอ่ะมันจะตาย <laughs> เวทต้องให้เจ็บที่สุดอ่ะ แม่งมีแต่ก๊อบบี้ด้วยไปฝั่งนี้ดีกว่า
เฮ้ย
อุ้ยกี่ damage วะ
300
แทงหลังแทงหลัง แม่งตายอย่างเร็วไอ้เหี้ยเอ้ยของฟ้า drop ด้วย
เอาเลยพี่ดูเลย
เอาเลยเอาเลย
โอ้แก้วน้ำว่ะแก้วน้ำขายได้1,000เลยนะ
stat ผมถึงแล้วมันบอกว่าผมไม่สามารถทำ damage กับเพื่อนได้มันเป็น passive ของผมอะตอน stat ถึง
อ๋อเหรอ
พี่
อะไร
เฮ้ยไม่เจ็บจริงด้วย อ้าวเจ็บนี่หว่า
อ๋อเจ็บไปเฮียโมโอเคไปพวกเรา
ใช่ปะข้างล่างได้ปะ
หาคนฆ่าดีกว่าไปข้างล่างดีกว่า เหมือนจะมีบอสด้วยข้างหน้าเราอะ
ผมว่าข้างล่างนี้อันตราย
ความอันตรายที่สุดคือการเจอคนต่างหาก
เหี้ย
ทาพุงทาพุง
<laughs> อยู่ก็ร้องอ้า
ทาพุงทาพุง
ข้างหน้าเหมือนมีอะไรตัวใหญ่ด้วยเมื่อกี้
น่าจะเป็นบอสมั้ง นั่นบัตอะยิงไอ้เหี้ยไอ้ตัวนี้อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยผมโดนแทงหลังศัตรูเพื่อนศัตรู
ไอ้ศัตรูพี่แทงหลังด้านหลังมึง
เห็นโหกูเจ็บว่ะ
ไอ้ไง นี่ไง นี่ไงตาย assassin ตายแล้ว assassin ตายแล้ว easy พวกเรา easy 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 easy
อ้าว ไปเหลือแค่ fighter สองตัวกระจอก
fighter ต่อตัวพี่ชาร์จพลังตีต่อไปเลย
กูชาร์จอยู่กูชาร์จอยู่กูชาร์จอยู่
มันโดนมันไล่ด้วยมันโดนมันไล่ด้วย
ถอยนะกูจะยิงมันกูจะยิงมัน
ยิงมันแล้วอย่าไปยิงมอนนะ
นี่ไงโดนสองตัวเลยตัวละ 300
เฮ้ยโดนโหด
กูจะแทงหลังมัน
มันติดไม้อยู่ อยู่
ไป
เจ็บหนักเจ็บหนัก
มันตายแล้วมันตายแล้วพวกมันโอ้ยเฮียตายห่าเลยเฮีย
โอ้ยตาย
เลยอู้
โอ้ยเหล่าไม่เกตดับ legendary
เอ้ย ไอ้โล โลโลฆ่าบอสก่อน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 
เอา บอสก่อนเอาบอสก่อนเอาบอสก่อน
เฮ้ยพวกกูแม่งโหดแล้วอ่ะเฮ้ย
เฮีย
เฮีย โอ้โห
เฮ้ยโลนี้เก็บไปขายเลยผม
จอมเวททำไม
บอกแล้วเราต้องให้อวยจอมเวทก่อน
แม่งสองนัดไปยกตีเลย
โอเค
เฮีย
ไอ้เหี้ย
มันเก่งมากเวท
จะไปอวย assassin ทำไมไปอวยแล้วทำไมมันต้องอวยจอมเวทด้วยวะนี่คือพลังอันโบราณเลยนะ
ขอแค่ดอกเดียวอะเวท
เออขอให้ดอกเดียวเราต้องอวยจอมเวทก่อนดิ
ทำนึงไปถอยไปฮิวไป
เฮ้ยมันแรงเหลือเกินอ่ะ
มันแรงมากเลย
อุ้ยหน้าไม้กูเฮียหน้าไม้มาแล้วไอ้สัตว์
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปแหวนเด็กบวกเยอะด้วย
เฮ้ยดูดิอุ้ยโจรแม่งดาบโหดว่ะไอ้เชี่ยมีด thunder ไอ้เฮียมึงเห็นมีด thunder ไหม
เออ
มีด thunder น่ากลัว
ไปทางไหนดิ
ข้างบนนี่ขึ้นข้างบนตรงนี้
โอเคไปเราไปเข้ามาดูอ่ะตามไปเก็บไปดีกว่า
เข้ามาเฮ้ย คน
คนอีกแล้วเหรอเออว่ะคนว่ะ
เอารีบ
พี่เข้ารีบเข้าไปพี่มันยิงหลังมึง
เข้ามารีบเข้ามารีบเข้ามา
เฉยเฉย กูกินยาดักแล้วกัน
เฮ้ยมัน
เข้าไปอีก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 
เฮ้ย มัน
เข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆจนสุดเลยเข้าไปเรื่อยๆจนสุดเลยอย่าอยู่ทางนี้อย่าอยู่ทางนี้
เข้าไป เข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไป ปล่อยให้มันมาหาเรา นี่ตรงนี้ตรงนี้
นี่เข้ามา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  ไอ้เชี่ยระวังนะมันมาดักมันมาดัก
โดนทั้งตีเลยโดนทั้งตีเลย
กำลังไป
ว้าตายเลยกูตายเลยตายเลยเฮียเอ้ยโอ้ยเฮียแม่งเสือกเจอต้นไม้เฮียอะไรวะมัน summon มาเหรอ
มันเป็นเทีย มันเป็น summon ใช่มันเป็นดู
สัตว์เอ้ย
เกระวังนะ
ไม่เก็ตถอยมาสวิต ระวังต้นไม้นะไอ้เฮียต้นไม้โคตรแรงอ่ะ
บล็อกได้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 
โว้ยหนีเลย
ต้องถอยครับผม
เฮ้ย
ตบไปบุมอยู่ไหน
โอ้
ศพพี่อยู่ข้างล่างแล้ว
โอ้
พี่เฮ้
ไอ้เหี้ยแม่งมันแปลงร่าง
ย เฮ้ยดูอิด
นี่
เฮ้ย
พี่เปิดประตูพี่เปิดประตู
พี่ผายเจ้าจริงดิ
บล็อกอยู่บล็อกอยู่บล็อกอยู่เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู ไม่งั้นเราตายพี่
โอ้ไม่ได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 ้มันตีพี่พี่จะตายไปเกตพี่จะตาย
โอ้ยเฮีย
ถ้างั้นเราตายแล้วผมไม่มีอะไรเหลือแล้ว
ชิบหายแล้วเฮีย
เหี้ย เหี้ยโอ้ยกูตกหมดเลยอ่ะ
ไอ้ของพวกกูมี thunder มี thunder
ว้าว เจ้าศักดิ์สิทธิ์
ไฟนอกครับแม่
ไม่ติดแล้วเข้ามาแล้ว
พี่ชาร์จไว้แม่งเอ้ย
มีทางเลือกแล้ว แป้งหลังยนฝา
ตามด้วย
โอ้ย
อันสุดท้า เฮ้ย
<laughs>
ไม่ต้องศักดิ์สิทธิ์
โดนตัวยี่ไปแล้ว
ไม่ต้องศักดิ์สิทธิ์
โอ้ เร็วถึงเลย
เสียดายเสียดายของไอ้พวกคุณเสียดายของ กลับมาเป็นโจรเลย
มันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตายตรงไหน มันยังยืนมองศพมึงอยู่เลย ไอ้ดับบี้ทันเดอร์นี่
มันเอาพี่ทันเดอร์กูไปอ่ะมันเอาพี่ทันเดอร์กูไปอ่ะไอ้เหี้ยพี่ทันเดอร์ โอเคไม่เล่นไปกัน ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับรายการวิลเลทีวีแล้วก็เกมชื่อเกมแล้วนะเกม
ดันเจียนบอล
ดันเจียนนั่นแหละทุกคนลองย้อนไปดูต้นคลิปดูก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นก็สามารถมาเล่นกันได้ในเกมนี้รับประกันเลยว่ามันแน่นอนนะจะอาจจะมี part ต่อไปให้ได้ดูกันนะจ๊ะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามใครก็ต้องขอบคุณขอบใจไปในตะกี้ด้วยจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย